โฟกัสที่ สอง อย่างนี้ก่อนเป็นอันดับแรก ปังแน่นอนบนออนไลน์ค่ะ ข้อแรกเลยก็คือโฟกัสที่เพจของคุณค่ะ หมิงบอกเสมอว่าภาพที่สวยคลิปที่สวยเนี่ย มันจะช่วยดึงดูดให้คนหยุดดูคอนเทนต์ของคุณได้ โดยเฉพาะในวันที่คุณเป็นมือใหม่ ไม่มีใครรู้จักคุณหรอกค่ะ การที่ภาพคุณสวยเนี่ย มันทำให้คนดูคอนเทนต์คุณมากขึ้น แล้วเพจที่สวยเนี่ย มันสามารถทำให้คุณอัพแบรนด์ได้ สามารถทำให้คุณอัพราคาสินค้าได้ ข้อที่สองค่ะ ก็คือคอนเทนต์ คอนเทนต์ของคุณนะคะ จะต้องตรงกลุ่มเป้าหมายที่คุณอยากจะได้เข้ามาเป็นลูกค้าค่ะ คอนเทนต์ของคุณจะต้องให้ประโยชน์ให้คุณค่าบางอย่างกับคนที่จะมาเป็นลูกค้าของคุณ บางคนนะทำคอนเทนต์แบบคนดูเยอะมาก ไวรัลมากเป็นล้านวิวเลย แต่ขายไม่ได้เลยก็มี ทำไม เพราะว่าคอนเทนต์ที่เขาทำสื่อสารออกไปอะค่ะ มันผิดกลุ่มเป้าหมาย มันไม่ใช่กลุ่มคนที่อยากจะมาซื้อของของเขา เพราะฉะนั้นเขาก็เลยขายของไม่ได้ถึงแม้ว่าจะมีคนดูเยอะก็ตาม เพราะฉะนั้นอย่าโฟกัสแค่ที่ตัวเลขยอดวิวหรือยอดผู้ติดตามค่ะ ทำคอนเทนต์ให้ตรงกลุ่มเป้าหมายแล้วคุณจะขายได้